จังหวัดศรีสะเกษการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยและส่วนต่างๆที่เป็นภาคีในการจัดงานเทศกาลดอกลำดวนบานสืบสานประเพณีสี่เผ่าไทยศรีสะเกษ ในภาวะที่เราร่วมกันทำงานในครั้งนี้จึงเป็นสิ่งที่มาในวัฒนธรรมที่ดีงามของสี่เผ่าไทยศรีสะเกษ ในลำดับนี้เพื่อเป็นการสื่อสารภาษาท้องถิ่น จะได้เรียนเชิญท่านพบกับพิธีกรสี่ภาษา ส่วยเขมรลาวและเยอในลำดับนี้ครับ
จุงกาท่านผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษท่านผู้มีเกียรติโนเมะแซมไซติกูตินุงและโกบันเน่กรอบนะกรอบกะเนีย ให้จำมือนางสาวสถิดาพรเมืองจันทร์ กับตัวแทนชนเผ่ากุยซุยมาให้แต่ไงเนเจ้าเตียเชิญชวนอ่อนแซมทรายมาให้บืนเจ้าเที่ยวงานเทศกาลดอกลำดวนบานสืบสานประเพณีสี่เผ่าไทย โนเลอแอตมาดีๆเจ้าโรมกนัวกูบันเนนะคะ และก็เกิดแกนละครอิงประวัติศาสตร์ เจียดกำเนิดเกียมสิงเกิด จังหวัดศรีสะเกษมาให้ แต่กมอแน่พืชคลังและก็จัดกรอบกมอ อยากเชิญชวนอ่อนแซมทรายมาให้บุญเจ้าเที่ยวงานนางกนัวดาวๆนะคะ
สวัสดีแม่เอาบองประโอนจังหวัดสะเกษกรุ๊ปเนี่ย ไงแน่ไงเจียเวเรียละออขยมมันเกิดตัวแทนของแม่เอาบองประโอนขแมร บานมาเจือนจูแม่เอาบองประโอนจังหวัดสะเกษ สรอกบีสรอกชงายมัวเที่ยวงานเทศกาลดอกลำดวนบาน จัดลังตั้งปีวันที่12ដល់วันที่16แคปกุล นังการกันเกิดการแสดงเจียกำเนิดวัฒนธรรมพิธีกรรมจาจาของแต่ละชนเผ่าเมียนขแมรกุยเลียวเยอ ก็สมเจนจูนเลยจ้าไม่เอาบางประโอนบานนำโกนำเจ้าเมื่อมือการแสดงสีพระเทศสวนประวัติศาสตร์เจียกำเนิดจังหวัดสะเกษยึง ก็ยังนายยังไงก็สมอ่อยคุณความดีปกปักรักษาไม่เอาบางประโอนนำเคลียมัวเที่ยวมวยกำลังเจิดไม่เอาบางประโอนเขมรเย็นเจนเด้อจ้า
สมาทัวแม่แซมทรายก่อนเจ้ากวยเยอให้คุณากูใด ตังไงแหน่ตังไงออตังไงซ้ำให้บุญเจ้าโลมกระเดือเตะแน่เตะซูนเปียลำดวนลี ตังไงแหน่ ก่อนเจ้าเยอให้ บุญจะเกนิเทียน อุสูนเปียแน่ เขียมออเขียมซ้ำแน่ ออนก่อนเจ้ากวยเยอให้อยู่ดีไม่แรงกลัวอ จาแอมมีปลามีเยียงวีวีก็มองไงเพื่อกระเดือนเตียได้แซมไซ
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องชาวศรีสะเกษทุกผู้ทุกคน และสวัสดีท่านแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่งานเทศกาลดอกลำดวนบาน สืบสานประเพณีสี่เผ่าไทยศรีสะเกษประจำปี 2568 ซึ่งงานของเฮาค่ะก็จัดตั้งแต่วันที่ 12 ฮอด 16 มีนาคม 2568 ในงานของเขาค่ะกับมีตลอดมือเลย เริ่มต้นตั้งแต่ภาคกลางเว็นค่ะ เริ่มตั้งแต่4โมงเช้าเป็นต้นไปนะคะและภาคกลางคืนของเฮาค่ะ ก็จะเริ่มตั้งแต่ทุ่มหนึ่งกับการแสดงแสงสีเสียงยิ่งใหญ่อลังการคือเก่า กับตำนานศรีพฤกษ์เทศวรตามรอยบรรพบุรุษของเฮาชาวศรีสะเกษค่ะ ทุกท่านที่มาในงานนี้รับรองบ่ผิดหวังมีทั้งของกินของใช้รวบรวมของดีๆมาอยู่หม่องนี้แล้ว 22 อำเภอบ่ผิดหวังแน่นอน เพราะว่าอีหยังอีหยังกะดีที่ศรีสะเกษค่ะ อย่าลืมอย่าพลาดมาเที่ยวกันหลายๆเด้อค่ะ
ครับนี่คือการสืบ